Two thousand years later.
มีคนเล่นได้แล้วครับสุดเจนอ่ะจริงเหรอเอ้ยเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อหน่อยเดี๋ยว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 จริงเหรอทำไงอ่ะเฮ้ยมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
A few moments later.
เสร็จแล้ว yes รอบนี้สมบูรณ์ครับแท้ทรูปึ๊บโอ้ยผมได้ยินเสียงการ์ดจอร้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ frame rate ไม่ขึ้นแป๊บนึงนะครับกำลังเกมกำลังทำการปรับปรับปรับกระตุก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 รอเข้าเกมไม่ได้ก่อนแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาชูบกำลังเข้าเกมอ่าชัดเจนแจ่มแจ้งเอาเกม crash แกแก crash ตรงนี้เลยเหรอโอ้ยคอนเทนต์แต่เริ่มเลยเว้ยแต่เริ่มเลยเว้ยเออเยี่ยมไปเลยเอออุตส่าห์โหลดเกมลงได้เอาเกมเด้งเอาใหม่เอาเปิดใหม่ครับขออีกทีโอ้วันนี้เราจะได้เล่นกันไหมครับถามจริงเอาอีกทีดิขออีกทีดิเออแป๊บนึงนะครับขอ restart เครื่องทีหนึ่งทุกคนรอกันแป๊บนึงนะ
Three weeks later.
เราจะไม่โดน license ใช่ไหมครับเอาร้อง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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมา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 ผมซุ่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 มบายขอโทษครับผมร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์ก่อนนะมันจะมีเห็นไหมไม่โดนหรอกคอยดูอ่ะถ้าเกิดเขาร้องมาผมจะร้องสู้อืมโอเคครับนี่แหละครับวิธีหลบลิขสิทธิ์ของผม
A few minutes later.
ยินดีที่รู้จักนะคะคุณออกัสติน
Nice to meet you, Augustine Lieber.
ลิเบอร์ ในเมื่อแนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้วที่ฉันขอสั่ง
Now that we are properly introduced, I must again
เครื่องดื่มให้อีก
offer you a drink.
สักอันละกันอ่ะเอาด้วยค่ะขอผ่อนคลายแล้วกันค่ะสักกึบ
Sure,
ได้ค่ะ
yeah. I'll just have whatever Stan's having.
ค่ะขอแบบเดียวกับสแต นก็แล้วกันนะคะ
Of course.
ได้ค่ะ
And you?
แล้วคุณล่ะอ้าว
No thanks.
I think you
เอ่อทุกคนครับจงไฟทุกคนที่รักจงรู้ไว้นะครับถ้าเกิดว่าผมตายจงโทษที่ว่าผมรับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้าขอบคุณแม่หาเรื่องแล้วไหมล่ะนี่ไงดื่มของจากคนแปลกหน้าจำไว้เลย
And I just
แล้วก็ท่าทางจะ ตื่นขึ้นมาไม่ได้เลย
can't seem to wake up.
It never gets easier when you lose someone.
มันไม่ เคยดีขึ้นอยู่แล้วเราเวลาเสียคนไปเนี่ยแต่เดี๋ยวมันจะอ้าวเกมค้างเย้อีกแล้วไอ้ไอ้นี่นี่โอ้
Three days later.
Chris Gordon.
เออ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 
Another victim claimed by Frank Stone.
อ่ะอ่ะ อ่ะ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 
No grab.
อันนั้นอันนั้นมา เฮ้ยผม เอ้า what the เอ้า บัก อีกแล้ว ผมโดน cancel animation แล้วก็ติดบั๊กเลย เยี่ยม เยี่ยมเลย เขาเขาเอ้า T-pose ได้มา T-pose ใส่เราทำไม นี่ไง T-pose โอ้ย วันนี้มันจะอะไรวะ โอ้ T-pose ของแท้อะ เล่นเกมยังไงให้คุณเจอบั๊กได้เนี่ย
A few inches later.
เออ ครบครัน อ่ะ อันนี้กระโดดลงได้จริงเนาะ นะ โอ้โห อ่า โอเค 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 ทุกคนโดดลงได้ไม่เจอบั๊กอะไรนะ
Twelve seconds later.
อืม ฮะ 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 เมื่อกี้ ผมผมเจออะไรอีกเนี่ย จาก T-pose นี่ก็วาร์ปไป โอเค น่ากลัวกว่าผีอีกดิ
I don't know.
ไม่รู้ดิ อ้าว อู้